ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดีย วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับคุณผู้ชมสลากออมสินดิจิทัล 1 ปีเขาเปิดตัวจากธนาคารออมสินนะครับ คือคุณสามารถออมเงินหลักร้อย และลุ้นรางวัลหลักล้านได้ ซึ่งสลากนี้เนี่ยเป็นการออมแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับ และสามารถออมเงินแบบดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้นะครับลุ้นรับรางวัลที่ 1 มูลค่า 3 ล้านบาทนะครับ หากคุณฝากครบ 1 ปีไม่มีการถอนเลย รับดอกเบี้ยประมาณ 0.50% ต่อปีด้วยนะครับ ย้ำฝากเงินได้ที่ MyMo นะครับแอป MyMo เป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนที่เป็นลูกค้าธนาคารออมสินเท่านั้น หากคุณยังไม่มีแอป MyMo นะครับ หรือไม่ใช่ลูกค้าธนาคารออมสิน คุณจะต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินก่อนถึงจะสามารถเปิดแอปพลิเคชัน MyMo และใช้งานได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ออมเงินด้วยได้ดอกเบี้ยด้วย และถ้าใครโชคดีอาจจะได้รับรางวัลที่ 1 3 ล้านบาทนะครับ เริ่มต้นออมตั้งแต่หลักร้อยลุ้นหลักล้านได้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการออมเงิน หรือว่าการฝากเงินการซื้อสลากของรัฐบาลนะครับ ธนาคารรัฐบาล ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ